ชุมชนแม่สายยินดีต้อนรับ ครับ พามาเป็นบรรยากาศที่ชุมชนแม่สายครับเป็นตลาดเช้านะครับนี่ บรรยากาศครับพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าครับ ชาวป่าชาวเขาเอาอาหารเช้าเข้ามาขายในตัวเมืองนะครับอันนี้เป็นบริเวณตลาดเช้าชุมชนแม่สายอยู่ในตัวเมืองแม่สายจังหวัดเชียงรายเลยครับนี่ ผักคะหน่อไม้มักบวบกล้วยครับ กล้วยของป่าอาหารท้องถิ่นของชาวอำเภอแม่สายครับนี่ หน่อไม้ครับ หน่อไม้มะเขือพวง มะละแล้วก็มีพวกสะคามก็มีอันนี้ครับนี่ผักท้องถิ่นนะครับนี่ ผักตำลึงผักคะครับผักอีเลือดครับนี่ชะพูนะนี่ แนวถิ่นของไทยอำเภอแม่สายครับนี่เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศในตลาดเช้าชุมชนแม่สายครับว่ามีอย่างขายแน่นะครับ ในจุดนี้ครับนี่เพื่อนเรียกว่าตลาดนายบุญยืนครับหรือว่าตลาดชุมชนแม่สายครับอันนี้เป็นบรรยากาศทางเข้าของตลาดนะครับนี่จะมีการตรวจคัดกรองโควิดนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ โรคระบาดนะครับ โอ้มากล้วยครับนี่ กล้วยหอม อันนี้กล้วยหอมอันนี้กระปูหนึ่งครับ ตลาดนายบุญยืนนี่ครับมาช่วงสายๆของขายจะหลายถ้ามาเช้าหลายของขายจะยังไม่ค่อยมีครับ เอี่ยนครับอันนี้ เอี่ยน ปลาดุกครับ ขายปลาดุกครับ ปลาดุกหอย ตลาดสดตลาดนายบุญยืนหรือว่าตลาดเช้าชุมชน แม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับร้านขายปลานิ่นครับ บรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าครับชำแหละปลานิ่นขายครับ
มันมีของแฝงเห็นได้เหรอ บางตัวยุคนะ บออยู่ข้างไหน บออยู่ข้างแล้วก็ไอ้นั้นเจ้าของอยู่ข้าง
ปลาตัวเป็นน้องครับข้างในครับปลาตัวนี้ขนาดแม่นี่ นะครับ ปลานิ่นครับนี่ ปลานิ่นครับหลายขนาด นี่ครับอันนี้ครับนี่ปลาบึกใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาบึกครับตัวใหญ่ขนาดนี้ ปลาตัว สุดยอดครับปลานะ ตัวนี้ครับแค่นี้ไหม
อันนี้
ลิงครับอันนี้
115 บาท
ปลานิลซีพีครับตัวใหญ่ขนาด ครับนี่เป็นบรรยากาศในตลาดครับ อยู่ในย่านชุมชนก่อนถึงด่านพรมแดน 400-500 เมตรครับประมาณนี้นะ กับบรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าครับเอาเข้าวางขายร้านขายไก่ครับไก่เครื่องในไก่ เลย ตลาดนายบุญยืนเนี่ยครับน่าจะเป็นตลาดสดแล้วก็ขายมืดมือครับบนนี้นะ มาช่วงสายๆเนี่ยก็ของกสิหลายครับถ้ามาช่วงเช้าช่วง6 โมงตี 5นี่ของขายก็สิบ่ค่อยหลายปานใดครับ ตามที่ผมถามบ่าววิไสบอกนะครับเพิ่นแนะนำมาเที่ยวในช่วงสายๆครับตลาดนี้ นะครับอันนี้ครับนี่ ร้านขายไข่ผำครับร้านนี้นี่ ไข่ผำครับ มักทั่วครับ มาข้อใบเข้า อันนี้เป็นอาหารการกินของน้องชาวอำเภอแม่สายครับนี่ พวกนี่นะนี่จักไม่ยังครับนี่ข้าวต้มขนมครับร้านนี้นี่ นี่ พี่น้องนี่ โอ้บรรยากาศนี่ขนาดนะของกินของขายพ่อค้าแม่ค้าเอาเครื่องของมาขายตามไหล่ทางนะครับ อันนี้เขียดตากแห้งเนาะครับ เขียดตากแห้งกระเทียมครับร้านนี้นี่ กระเทียมกับผักซีผักหอมครับร้านนี้นี่
ตอนขาว เอ้ยไหวมันจะเป็น
ทางขวามือครับนี่มีทั้ง ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
อันนี้มันยังครับอันนี้
อันนี้หนังส้มหนังร้องคนเอากี่ฝา
โอ้ อันนี้หนังส้มเนาะ
เจ้า
อันนี้เป็นของกินไทย
ของกินไทยใหญ่อร่อย
ไทยใหญ่เนาะ
เจ้า
โอ้พี่น้องครับนี่ หนังส้มเนาะเนาะ
นี่หนังส้ม
เป็นอาหารการกินของพี่น้องชาวไทยใหญ่ครับที่อำเภอแม่สายครับอันนี้เขียดเนาะ
เข็ด
เขียดตากแห้งนี่เนาะเขียดแห้ง
อันนี้ถั่วเนาร้อง
โอ้พี่น้องครับนี่ข้าวเหนียวครับนี่ข้าวเหนียวนึ่งนะนี่
เนี่ยคำถามหนึ่งไหม
ดู
เอานี่สอง
บรรยากาศครับ
เอาหัวเท้าไปให้หน่อย เอานี่ ข้าวปุ๋ย
มาโคใบข้าวครับนี่ มาโคกินกับใบข้าวฮ้อนๆข้าวฮ้อนๆคือแซ่บนี่ อาหารประจำถิ่นของชาวแม่สายครับ มาคอเนาะอันนี้มันยังไม่ค้านี่
บุก
บ่
เป็นแบบบุก
โอ
เป็นแบบก็
้
แต่หน่วยใหญ่ๆนี่ เออของใครใหญ่นี่
มาเลาะตลาดชุมชนแม่สายหรือว่าตลาดนายบุญยืนครับอยู่ในเขตเทศบาลตัวเมืองแม่สายจังหวัดเชียงรายครับมาคอใบเข้านี่แม่ค้ากำลังปอกขายนะครับ อันนี้ข้าวยังครับอันนี้นี่
ข้าวเหนียวเจ้า
อันนี้
โอ้ข้าวเหนียวเนาะ
เอาช้าบาทแล้วก็ข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียว
ผลไม้ครับ พุทราแอปเปิ้ล ร้านนี้
สาอีเปิ้นเจ้า
บรรยากาศครับพี่น้องครับ โอ้ร้านขายดอกไม้ก็มีครับนี่ มะกล้วยหน่อไม้มักนัดมักมี่ครับร้านนี้นี่ ส่วนทางขวามือจะเป็นร้านขายพวกไอซีดหมูซีดงัวแล้วก็มีพวกไอ ไก่ครับชำแหละแล้วนะครับนี่
500เอา10 100แล้วป่ะไปเลยเอา มันไปร้อยเลยเอาป่ะเป็นมันเนาะ เอาก็ไหนมึงเลยร้อยเลย
เอาเลย ไก่ครับ ไก่เครื่องในไก่ก็มีครับนี่ เครื่องในไก่ แม่ครับอันนี้ขนมยังครับนี่
ขนมแอปเจ้า
ฮะ
ขนมแอปอ้อย
ขายยังไงครับนี่
มาได้20 บาท
ประมาณหนึ่งครับ
เหมือนกะละแมนั่นน่ะ
ขนมกะละเมเนาะโอ้คล้ายๆกะละเมเนาะอันนี้
คล้ายๆกะละแมน่ะ
มันซื้อยังเขาลืมแล้ว
เอาอันนี้
ครับเอาอะไรก็ได้แล้วแต่ ได้หมด
อันนี้สีละเอารวมกันก่อน
เอารวมกันก็ได้
ขนมแอป
ขนมแอปเนาะน้องเอ้ย
แอปอ้อย
นี่ครับขนมแอปอ้อยคล้ายๆกะละเมบ้านเฮาครับนี่
เจ้าคล้ายๆกะละแม
อาหารท้องถิ่นแม่สายนะครับซื้อไปซิมเบิ้งครับว่าไอ้รสชาติมันเป็นยังไงนะครับไอ้เพื่อนว่าขนมแอปครับ ครับ อาหารครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับราคาพัก ราคาส้มพักอันนี้ครับส้มผักกาด อันนี้ครับราคาปลาทูนึ่งครับร้านนี้นะนี่ ของขนาดพี่น้องเอง ร้านขายปลาทูครับร้านนี้ ส่วนร้านนี้ครับร้านขายปลาตั้งโกครับร้านนี้ร้านนี้ ครับขายสดๆเลยครับ ต้องหู้ปลาตั้งโกโอวัลตินครับร้านนี้ ผมจะพาไปเที่ยวพระธาตุดอยเวาครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของพี่น้องชาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับอยู่ห่างจากที่ผมย่างอยู่นี่ประมาณ300 เมตรครับ จะไปเบิ่งบรรยากาศที่พระธาตุดอยเวากันครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศยามเช้าครับในตัวอำเภอเมืองแม่สายจังหวัดเชียงรายครับข้างหน้าจะเป็นด่านพรมแดนอำเภอแม่สายไปยังประเทศพม่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวที่วัดพระธาตุดอยเวาครับอยู่ห่างจากตัวด่านพรมแดนแม่สายเนี่ยประมาณ 200-300 เมตรครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับนี่ครับ ด่านพรมแดนแม่สาย200 เมตรพระธาตุดอยเวาเลี้ยวซ้าย300 เมตรครับ บรรยากาศข้างหน้าครับในช่วงนี้ครับที่ด่านแม่สายยังปิดยาวครับเพราะว่าโรคโควิดมันระบาดแห้งที่พม่านะครับนี่เป็นบรรยากาศที่ด่านพรมแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับเป็นด่านที่จะข้ามไปยังประเทศพม่าครับช่วงนี้ครับนี่ด่านปิดครับปิดโควิดระบาดครับพี่น้องครับและการที่ประเทศพม่าครับช่วงนี้กับข่าวนะครับนี่โควิดระบาดอย่างแห้งนะครับประเทศให้ด่านเนี่ยปิดยาวไปฮอดปีใหม่พุ่นแล้วครับนี่ โอ้พี่น้องครับ อำเภอแม่สายเจริญนะครับนี่ ถ้าด้านมาปิดนี่ครับ คนคือสิมาเที่ยวหลายบ่นี่นะนี่ เป็นตอกเป็นซอยเป็นร้านขายเครื่องขายของหลายครับนี่คุณนะ บรรยากาศทางขึ้นไปพระธาตุดอยเวานะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์รอเที่ยวที่อำเภอแม่สายครับตอนนี้นะ วัดพระธาตุดอยเวาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับผมมาฮอดแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับ เป็นบทท่องเที่ยวสำคัญของพี่น้องชาวอำเภอแม่สายครับ พระธาตุดอยเวาครับถ้าจะให้ดีครับมาช่วงแลงครับขึ้นไปชมตะเวนตกดินที่อำเภอแม่สายนะครับนี่บรรยากาศบันไดทางขึ้นไปพระธาตุดอยเวาครับจะเป็นองค์พญานาคครับนี่สองฝั่งเลยครับนี่งามไหมน้องเอ๋ย ครับ ย่างขึ้นบันไดครับขึ้นไปถึงภูพุ่นละ ย่างไปประมาณ10 นาทีก็ฮอดครับ วันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวที่วัดพระธาตุดอยเวาอยู่ภายในตัวเมืองอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับอยู่แถวๆด่านพรมแดนแม่สายนะครับนี่บรรยากาศท่องเที่ยวครับย่างขึ้นย่างลงขึ้นไปกราบไหว้นมัสการองค์พระธาตุดอยเวาเพื่อเป็นสิริมงคลครับ นี่ อากาศเย็นครับช่วงนี้ นี่ครับตอนนี้ครับผมขึ้นมาฮอด ถึงยอดพระธาตุดอยเวาแล้วครับ ความสูงนี่ พอๆกับไอ้ พระธาตุดอยสุเทพครับทางขึ้นนะ โอ้ยหอบแดกพี่น้องเอ้ย นี่ครับบรรยากาศทางขึ้นครับ นี่ครับ ผมมาฮอดแล้วครับพระธาตุดอยเวาครับ พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอแม่สายครับ ทางนี้ครับนี่ฝั่งนี้นะจะเป็นจุดชมวิว พระธาตุดอยเวาครับ จุดนี้นะนี่ และก็น่าจะเป็นจุดชมตะเวนตกดินบนนี้แหละครับนี่ พระธาตุดอยเวานะครับนอกจากที่จะย่างขึ้นมาเลยเราก็สามารถขับรถขึ้นมาจอดบนนี้ได้ครับนี่ มันจะมีทางขึ้นอยู่ครับ เมื่อกี้ผมโมโหครับผมเลยได้ย่างขึ้นมาแต่ก็งามเลยครับเมื่อกี้นี่ นี่ครับ จุดชมวิวพระธาตุดอยเวาครับบนนี้ โอ้พี่น้องครับนี่ บรรยากาศครับนี่ งามพี่น้องเลยนี่ คุณนะครับวัดเทิงภูเขาฝั่งประเทศไทยนะนี่ครับ บรรยากาศยามเช้าครับที่ยอดพระธาตุดอยเวาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับขึ้นมาเบิ่งภาพมุมสูงนะครับนี่บรรยากาศอำเภอแม่สายครับนี่ภูเขาครับนี่ผาหมีผาฮีครับทางนี้แหละ